สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะมาแนะนำนะคะบอนสีนะคะในตับรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งบอนสีในตับรามเกียรติ์เนี่ยมันก็มี มากมายหลากหลายแบบเนาะแต่วันนี้นะคะจะมาแนะนำเป็นนี่เลยค่ะกุมภกรรณนะคะ ก็กุมภกรรณนะคะจะเห็นได้เลยนะคะว่าลักษณะสีใบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะคะนั่นก็คือเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ พื้นใบนะคะเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ จะเห็นได้ว่าเส้นกระดูกใบเนี่ยจะเป็นสีแดงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวปีให้ดูตั้งไล่มาตั้งแต่ใบอ่อนๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมคะใบอ่อนๆเนี่ยที่เพิ่งที่เพิ่งเปิดเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่า เส้นกระดูกใบเนี่ยก็เป็นสีแดงเลยนะคะ เขาก็จะค่อยๆไล่สีขึ้นมานะคะอ่าอย่างนี้โตขึ้นมาหน่อยนะคะ สีเขาก็ยังไม่กัดเนาะ อ่าไล่ระดับขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเริ่มมีการกัดสีเป็นจุดสีขาวๆแล้วนะคะ อ่าพอไล่ขึ้นมาอีกเห็นไหมคะเขาเริ่มกัดสีเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ การกัดสีของเขานะคะเขาจะกัดสีแดงกับสีเขียวบนใบออกนะคะ เหลือเป็นจะเห็นเป็นจุดขาวๆแบบนี้นะคะ จุดขาวๆบนใบการกัดสีของเขาเนี่ยจะไม่ใช่กัดเป็นจุดปะนะคะเขาจะกัดสีแดงกับสีเขียวออกให้กลายเป็นจุดสีขาวแบบนี้เนาะ กุมภกรรณนะคะ ลักษณะใบนะคะค่อนข้างที่จะยาวนะคะ แล้วก็ปลายใบเนี่ยนะคะเขาจะ มีลักษณะที่เรียวแล้วก็แหลมมากๆเลยนะคะ ปลายใบเนี่ยค่อนข้างเรียวแหลมแล้วก็ยาวนะคะ เส้นแขนงบนใบนะคะที่แตกออกจากเส้นกระดูกเนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ชัดแล้วก็เป็นสีแดงด้วยนะคะ คือเอาง่ายๆว่าทั้งเส้นกระดูกนะคะ แล้วก็เส้นแขนงบนใบเห็นไหมคะ มันจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูก้านใบกันนะคะ ก้านใบนะคะเขาจะเป็นก้านใบ มันจะมีลายบัวนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ น้ำตาลอ่อนๆหรือว่าน้ำตาลอมชมพูนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวบีซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ อ่า เห็นไหมคะ มันจะค่อนข้างเห็นลายชัดเจนอยู่นะคะ บริเวณก้านใบนะคะ อ่าทีนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆไปซื้อบอนกุมภกรรณตามร้านนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเป็นกุมภกรรณแท้หรือไม่แท้นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า ทุกคนเห็นไหมคะ หลังใบของเขานะคะ มันจะมีหูนะคะ มันจะมีหูหลังใบแบบนี้นะคะ หรือว่าบางใบที่มันยังเล็กๆอยู่เนี่ย มันจะมีติ่งเล็กๆแบบเนี้ยนะคะ โผล่ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีเกือบทุกใบเลยนะคะ คือถ้ามีครบ ถ้ามีแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นกุมภกรรณแท้นั่นเองนะคะ ก็ลักษณะติ่งนะคะ ก็จะแล้วแต่เนอะว่ามันจะเล็กจะใหญ่นะคะ หรือว่าจะมีมากมีน้อยนะคะ ก็แล้วแต่ใบด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ลายก้านของเขานะคะ จะเห็นเป็นลายก้านบัวแบบนี้นะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ หรือว่าน้ำตาลอมชมพูแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้ใบเล็กนะคะ ใบอ่อนจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าเขามี ติ่งขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ติ่งเล็กๆของเขานะคะ กล้องมันอาจจะซูมไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกคน นี่ มีติ่งแบบนี้นะคะ ทุกคนก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าต้นที่เราซื้อมาเนี่ย หรือกอที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ เป็นกุมภกรรณแท้นะคะ จะเห็นได้ว่าหลังใบนะคะ เส้นกระดูกใบจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่า ลายสีแดงเนี่ยมันจะทะลุมาถึงหลังใบเลยนะคะ อ่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ มารีวิวนะคะ กุมภกรรณนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะคะ ไป หาซื้อนะคะ ก็บางทีอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ต้นที่เขาขายให้เราเนี่ย เป็นกุมภกรรณแท้หรือเปล่านะคะ ก็ลองใช้วิธีนี้นะคะ ไป สังเกตดูนะคะ ว่าต้นที่เราได้มาเนี่ย แท้หรือว่าไม่แท้นะคะ ก็ราคากุมภกรรณนะคะ ก็จะแล้วแต่ฟอร์มกอ แล้วแต่ต้น แล้วแต่ใบด้วยนะคะ ทุกคน ราคาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หลักพันอัพนะคะ ถ้าเป็นณตอนนี้นะคะ เพราะว่าไซส์นี้ต้นนี้เนี่ยบีได้มาในราคาประมาณ กอนี้รู้สึกจะ พันกว่าบาทหรือไงเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนั้นที่บีได้มาเนี่ยมันเป็นฟอร์มกอเล็กนะคะ ทุกคน อ่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าบีมีอะไรผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ